ไอติมนะ
อะไรครับ
ห้ามกินไอติม
ใช่ห้ามกินไอติมเพราะว่าเกียวเป็นหวัดนะ เอาถือตะกร้าครับ ไปเดินเอาอะไรครับ
เอา
เลิกเรียนแล้วครับ มาแวะเซเว่นก่อนกลับบ้านครับ
เอา
เอาอะไรครับ
เอา เอา เอา
ไป
เอา
หนูเอาอะไรครับ
ห้ามเอาของเล่นนะ
ห้ามเอาของเล่นนะ บอกจะฟังกับเป็นมาไปเอาอะไรครับ ไปดูนมครับ
เอา ไม่เอาเด็กนะ
หืม
ไม่เอาเด็กนะ
ไปครับดูขนมครับ
แต่ไม่เอาอีกนะ
หืม
แต่ไม่เอาอีกนะ
ขนมอยู่ฝั่งไหนครับ
ครับ
เราไปดูขนมอยู่ฝั่งไหนครับ
เอาเลไหม
เอาสิครับ
เอาเล
เอาสีไหนครับ จะได้ไม่เผ็ดโอเค
เล
โอเค เอาอะไรอีกครับ
เอา
เอาเฉาไหม
เอาเสา
เอานี้ไหม
ไม่เอานี้
เอาอันนี้ด้วย
อยากได้ลายเสา
ฮะเดี๋ยวได้ไดโนเสาร์
จะได้ลายเสา
ไดโนเสาร์ไม่มีเลยลูก
ไดโนเสาร์
เอาแจ็คไหม
ไอแจ็ค
นั่นไงแจ็คเดี๋ยว
ไงแจ็ค
นี่ไงลูกแจ็คนี่แจ็ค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 
ใช่เหรอ
ไป
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเสาเกียว
ไหน
เอาลูกอะ
ฮะไหนลูกกูอะ
ไปจ่ายตังค์
เอ้ยไม่ใช่นิวตัวบอสหน่อย
ไม่ใจไปไป
จ่ายตังค์ครับ
เล่นรอบ
มีฟุตลองไก่ไหมคะ เอาสามเส้น เอาสองค่ะ โอเคค่ะ จ่ายตังค์หรือยังครับ เกียวได้ขนมเยอะไหม
ขนมเยอะ
ขนมเยอะมากครับ